ไบร์ท วิน ดิว นานิ บินไทเป ฮอตติดเทรนด์ทวิต แฟนร่วมส่งแน่นสนามบิน แฟนๆร่วมส่งสี่หนุ่มฮอตจากซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand นำโดยไบร์ท วชิรวิชญ์ วินเมธาวิน ดิวจิรวัฒน์ นานิ หิรัญกฤษ บินไปไทเป ประเทศไต้หวัน ซึ่งแฟนๆร่วมส่งผ่านทั้งทวิตเตอร์และที่สนามบิน ดันแฮชแท็ก บี ดับเบิลยู ดี เอ็น to Taipei พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์ในวันนี้ เรียกได้ว่ารอยยิ้มของทั้งสี่หนุ่มนั้นละมุนมาก และต้องบอกเลยว่าความฮอตของทั้งสี่หนุ่มนั้นไม่ธรรมดา ซีรีส์จบแล้วแต่คนยังฮอตอยู่ และถึงคิวบินไปไต้หวันในรอบนี้ ทั้งสี่คนสดใสกันที่สนามบินมากๆ ท่ามกลางแฟนคลับร่วมส่งกำลังใจแน่น แฟนๆที่ไต้หวันรอต้อนรับกันได้เลยจ้า จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ